สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับผมวันนี้ผมธงจากฝ่าย Marketing นะครับก็จะมาพูดในส่วนของชุดขับเคลื่อน Shimano นะครับในรุ่นใหม่ๆนะครับผมก็จะพาไปดูชุดขับเคลื่อนประเภท road หรือเสือหมอบที่สดใหม่ที่สุดของเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับผม ก็คือตัวนี้เลยนะครับสำหรับ 105 ปีนี้นะครับเขาก็ได้พัฒนามาเป็นชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า Di2 12 Speed เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 105 ใหม่ตัวนี้ก็ใช้ในรหัส 105 R7001 นะครับผมก็สำหรับนักปั่นที่ผ่านประสบการณ์การใช้เกียร์แบบ mechanic หรือว่าการใช้เกียร์สายทั้ง ความคุ้นชินในการจับ hood หรือว่าความคุ้นชินในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเขาก็จะได้หันมาสัมผัสกับชุดขับเคลื่อนไฟฟ้าที่เป็นรุ่นใหม่ที่สุดของเรา แล้วก็เป็นแบบ 12 speed นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปทรง ergonomic ต่างๆ ระบบไฟฟ้าที่เขาพัฒนาเนี่ยมีความเสถียรมากที่สุดละเหมือนกับตัว Ultegra แล้วก็ Dura-Ace เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะมีdetail อะไรบ้างนะครับ It's a new day นะครับ อันนี้เขาจะเป็นเหมือนแบบสโลแกนของ 105 Di2 นะครับ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าการมีวันใหม่ที่แบบมีพลังมากขึ้น ที่อยากจะให้ออกไปค้นหาในเส้นทางใหม่ๆ ไปพร้อมกับชุดขับเคลื่อนที่สดใหม่ที่สุดอย่าง 105 Di2 นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบคำสโลแกนของเขานะครับ ก็สำหรับเมื่อก่อนเนี่ยครับชุดขับเคลื่อน Shimano Di2 เนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่รถจักรยานพวกกลุ่มพรีเมียม high-end ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มนักแข่งขันนะครับ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยี Di2 เนี่ยเขาได้ถูกถ่ายทอดลงมาให้มันแบบ มีราคาที่มันจับต้องได้ง่ายขึ้นใน Shimano 105 นะครับ ก็ทำไมต้องเป็น 105 Di2 นะครับ เชื่อว่า นักปั่นหลายๆคนเนี่ยหรือว่าอาจจะทุกคนเลยก็ได้นะคือน่าจะเคยสัมผัสกับชุดขับเคลื่อน 105 มาแล้วนะครับ DNA ของ 105 เนี่ยมันเป็น ชุดขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพที่มักถูกถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆ มาจาก Dura-Ace แล้วก็ Ultegra เสมอมานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ Shimano นะครับที่เขาตัดสินใจในการทำ Shimano 105 ออกมาให้เพื่อรองรับนักปั่นที่ ต้องการประสบการณ์ใหม่ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็เพื่อจะได้เข้าถึงชุดขับเคลื่อน Di2 ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงเช่นเดียวกับ Dura-Ace แล้วก็ Ultegra นะครับในราคาที่แบบจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดเกียร์ Di2 รุ่นหนึ่งที่คุ้มค่าที่สุดนะครับผม สำหรับแนวคิดของทีมวิศวกรของ Shimano นะครับที่เขาได้ออกแบบตัว 105 Di2 เนี่ยเขาก็มุ่งเน้นใน 4 กลุ่มหลักๆ ตามแนวคิดของ Science of Speed เช่นเดียวกับ Dura-Ace แล้วก็ Ultegra นะครับก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์ม ก็คือแพลตฟอร์มของระบบ Di2 เนี่ยมีการทำงานที่รวดเร็วที่สุด มีระบบไฟฟ้าที่เสถียรที่สุดนะครับผมแล้วก็อันที่ 2 ก็คือจะเป็นระบบของ interface ใหม่ของระบบ Di2 เนี่ยเขาจะ ออกแบบมาให้มัน clean ที่สุดก็คือดูสะอาดตาแล้วก็การจับการ control ที่ดีขึ้นนะครับ การจับที่สบายขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่3เนี่ยก็คือเป็น ระบบเกียร์ที่ล้ำสมัยที่สุดก็คือมีความรวดเร็ว แล้วก็มีความ smooth สูงสุดนะครับผมรวมไปถึงตัวระบบเบรกใหม่ของ 105 ก็เขาก็ได้ปรับจูนออกมาให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วก็มีพลังเบรกที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็การสวิตช์ที่ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นระบบการทำงานของเกียร์นะครับการทำงานของเกียร์ 105 Di2 เนี่ยก็คือจะเหมือนกับ Ultegra แล้วก็ Dura-Ace เลยนะครับก็คือจะเป็นการทำงานแบบ wireless นะครับแล้วก็การทำงานของมือเกียร์เนี่ยก็คือเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บมือเกียร์จะส่งสัญญาณไปที่ตัวรับที่อยู่ที่ตีนผีนะครับจากนั้นเนี่ยตีนผีจะส่งสัญญาณผ่านสายเคเบิลไปที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็จะรับสัญญาณนั้น แล้วก็จะส่งกลับมาทำงานตีนผีแล้วก็สับจานอีกที อันนี้จะเป็นระบบการทำงานของ Di2 12 Speed ใหม่ของ Shimano ทั้ง 3 ซีรีส์ก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่เขายังใช้สายอยู่ก็เพื่อการส่งสัญญาณที่เสถียรที่สุดนะครับ Shimano ก็ยังเชื่อว่าการใช้สายที่ต่อเข้ากับแบตเตอรี่เนี่ยมันจะทำให้การส่งสัญญาณที่เสถียรมากกว่าตัวแบบ wireless ล้วนๆเลยนะครับผมแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในเนี่ยก็ช่วยในการป้องกันพวกจากองค์ประกอบต่างๆ ภายนอกได้นะครับก็สำหรับในส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ ergonomic ใหม่ที่ตัว shifter เนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่อย่างมากนะครับก็คือลักษณะของ shifter เขาเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็มีความ compact ขึ้นนะครับตัว hood เนี่ยจะสังเกตว่าเขาจะ มีการยกขึ้นนะครับให้มันจับได้สบายมือขึ้น แล้วก็ตัว hood จะเพิ่มความยาวขึ้นนะครับให้มันจับได้แบบเต็มสาวนิ้วขึ้นจากเดิมเนี่ย Di2 รุ่นก่อนๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะสั้นกว่านะครับผมอันนี้ก็จะปรับความยาวขึ้นให้มันจับได้เต็มกำมือมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวองศาของ hood เขาก็จะปรับเข้ามาให้มันงุ้มเข้ามาหาตัวเรามากขึ้นให้มัน การจับที่แบบเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับให้การ control รถที่แบบดีที่สุดนะครับผมแล้วก็สำหรับสเปคของมือ 105 Di2 นะครับก็สิ่งที่แตกต่างอย่างแรกเลยกับ 2 ซีรีส์กับ Dura-Ace แล้วก็ Ultegra เนี่ยคือมันจะเป็นแบบ wireless option อย่างเดียวเลยนะครับผมคือจะแบบต่อสายไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็น disc brake อย่างเดียวไม่มีตัว rim brake เหมือนกับตัว Dura-Ace แล้วก็ตัว Ultegra นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันที่ตัว ระยะเกียร์ของ 105 Di2 นะครับสำหรับระยะเกียร์เนี่ยก็ถือว่า ใช้งานร่วมกับนักปั่นที่แบบหลากหลายประเภทมากๆ คือจะปั่นทางเรียบก็ได้ หรือว่าจะเอาไปขึ้นเขาก็ได้ด้วยขนาดเฟือง 1134 แล้วก็ 1136 เนี่ยมันทำให้ชุดเกียร์เนี่ยมีระยะเกียร์ที่กว้างมาก แล้วก็มีเป็นเกียร์ที่แบบให้ความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับผมให้เอาไปแบบไต่เขาได้แบบผมเชื่อว่า 1136 ไปได้ทุกลูกในโลกนี้ผมคิดว่านะ แล้วก็ จานหน้าเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกระหว่าง 5034 แล้วก็ 5236 นะครับสำหรับสเปค 5236 เนี่ยก็จะเป็น model year ของปี 2024 ที่จะเข้าตามมาภายหลังนะครับ เช่นเดียวกับตัวเฟือง 1136 ก็จะเข้าตามมาในสิ้นปีนี้นะครับผมชุดแรกเนี่ยที่เข้ามาก็จะเป็นสเปคเดียวเลย ก็คือจะเป็นจานหน้า 5034 คู่กับเฟือง 1134 นะครับมาถึงระบบเบรกกันบ้างนะครับผมก็สำหรับ 105 Di2 ใหม่เนี่ยเขาก็ได้ออกแบบตัวลูกสูบใหม่นะครับให้มันมีพลังเบรกที่เหนือชั้นมากขึ้น แล้วก็มีระยะเบรกที่น้อยลงนะครับให้เราปั่นได้สนุกขึ้นให้เราควบคุมรถได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวคาลิเปอร์เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มตัวระยะระหว่างผ้าเบรกกับตัวใบดิสให้มันกว้างขึ้น 10%เพื่อที่จะช่วยในการลดเสียงลงได้นะครับเวลาถ้าเกิดเราใช้เบรกไปนานๆแล้วเบรกมันเกิดความร้อนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการบิดตัวของใบดิสได้นะครับก็อันนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ช่วยได้ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาภาพรวมของชุดขับเคลื่อน 105 Di2 นะครับผมส่วนหน้านี้ก็จะเป็นตาราง Line Up Overview ของ 105 Di2 ทั้งหมดนะครับก็แถบสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็น product ใหม่นะครับก็จะมีพวก shifter จานหน้าเฟืองใหม่สับจานตีนผีตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับรวมไปถึงชุดล้อ full carbon ด้วยเดี๋ยวชุดล้อ full carbon เดี๋ยวผมจะพูดในสไลด์หลังๆนะครับส่วนที่เป็น current product หรือว่า product ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีใช้โซ่แล้วก็แบตเตอรี่รวมไปถึงตัวใบดิสที่ยังคงใช้ product ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าตารางราคาเปรียบเทียบ 3 ซีรีส์ก็คือ Dura-Ace Ultegra แล้วก็ 105 Di2 12 Speed นะครับก็จะเห็นว่า 105 Di2 12 Speed เนี่ย ราคานี่ห่างกับ Dura-Ace แบบห่างกันเกินครึ่งๆเลยครับแล้วก็ห่างกับ Ultegra Di2 เนี่ยระดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ตัวช่องขวาสุดก็คือจะเป็นตัว Ultegra 11 Speed Mechanical แบบ Disc Brake นะครับก็จะเห็นว่า 105 Di2 12 Speed เนี่ยก็จะมีราคาที่สูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเรารอราคาที่เป็น Official ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคสำหรับมือเกียร์นะครับตัวนี้ใช้รหัส STR7170 นะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับก็สำหรับ shifter 105 เนี่ยเขาก็จะ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็นมีเพียงเป็นชุดมือดิสเท่านั้นนะครับไม่มีตัวริมเบรกนะครับแล้วก็พวกออปชั่นต่างๆที่มันจะถูกลดทอนลงไปจากอีก 2 รุ่นก็คือ Dura-Ace แล้วก็ Ultegra นะเดี๋ยวผมจะพูดในสไลด์ถัดไปนะครับแล้วก็มือเกียร์ก็มีไฟ LED แสดงสถานะแบตต่างๆเหมือนกับอีก 2 รุ่นนะครับแต่ว่าตัว 105 Di2 ตัวนี้เขาจะใช้ถ่าน 2 ก้อนนะครับก็จะแตกต่างกับอีก 2 รุ่นนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น หน้าตารางเปรียบเทียบฟังก์ชันของระบบ shifter ทั้ง 3 รุ่นเลยนะทั้ง Dura-Ace Ultegra 105 นะครับ 105 เนี่ยเขาก็จะถูกลดทอนออปชันลงไปนะครับก็ทั้งหมด4 ออปชันนี้จะถูกลดลงไปนะครับที่ผมได้กล่าวไปก็คือออปชันแรกก็จะเป็น Wire Option ก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อแบบสายได้นะครับเหมือนกับอีก 2 รุ่นนะครับก็คือใช้เป็น wireless ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือจะเป็น Satellite Shifter Option Satellite Shifter Option เขาก็จะไม่มีพอร์ตในการเชื่อมต่อพวก Shift Sprint หรือว่า Shift Climbing Switch ต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือจะเป็น Hood Button นะครับ Hood Button ด้านบนที่มันจะเป็นปุ่มกดเอาไว้สั่งการพวกไมค์ต่างๆ ตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น Servo Wave Action Servo Wave Action ก็คือจะเป็นตัวช่วยของระบบเบรกนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีของระบบเบรกให้ผ้าเบรกเนี่ยจับใบดิสได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีพลังเบรกที่มากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปเขาจะใช้ถ่าน CR 1632 2 ก้อน ซึ่งมันทำให้อายุการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานได้นานสูงสุดถึง 3 ปีนะครับแล้วก็หน้านี้นะครับก็จะเป็น ภาพแสดงการ pairing มือเกียร์แล้วก็ตีนผีสำหรับเวอร์ชันโรงงานหรือว่าพวกแบบ OEM ต่างๆนะครับก็ใช้แอป eTube Project Version Factory สำหรับผู้ผลิตจักรยานเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อ Di2 สำหรับลูกค้าทั่วไป หรือว่าจะเป็นร้านค้า dealer นะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการใช้แอปพลิเคชัน eTube Project เวอร์ชันโทรศัพท์นะครับแล้วก็ทำได้โดยการสแกน QR code ที่ด้านหลัง shifter หรือว่าจะเป็นการกรอกตัว ID ที่ด้านหลัง shifter ก็ได้นะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดเฟือง 1134 นะครับชุดเฟืองจะใช้รหัส CSR 7100-12 นะครับตัวเฟือง 1134 เนี่ยเขาก็มีการเรียงเหมือนกับตัว Ultegra แล้วก็ Dura-Ace 12 speed เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ได้กับทั้งโม่ล้อ 11 speed แล้วก็ 12 speed นะครับสำหรับเฟือง 12 speed เนี่ยมันก็มีความละเอียดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับมันจะแตกต่างกับเฟือง 11 34 11 speed นะครับซึ่ง 11 34 11 speed เนี่ยคือเขาจะเรียงเบอร์เล็กๆเนี่ยเขาจะเรียง 11 13 15 17 19 ซึ่งจะกระโดดทีละ 1 ตลอดทีละฟันทีละฟันนะครับแต่ว่าจะสังเกตว่าตารางเนี้ยของเฟือง 12 speed เนี่ยเฟืองเล็กสุดจนไปถึงเฟืองที่ 5 จากเล็กสุดนะครับก็คือเรียงเลย 11 12 13 14 15 เรียกได้ว่าเขามีการใช้งานที่อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือเรียกง่ายว่าเอาไปใช้ทางเรียบก็ได้ คือคนที่เน้นความเร็วในทางเรียบเนี่ย เขาก็จะไม่รู้สึกว่าเกียร์มันกระโดดในช่วงเกียร์เล็กๆ 5 ใบแรกก็คือไม่กระโดดเลยก็คือเรียงเลยนะครับผมแล้วก็เฟืองใหญ่สุด 34 ก็เรียกว่าเอาไปขึ้นเขาที่ไหนในประเทศไทยก็น่าจะขึ้นได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้มัน เฟืองมัน 12 speed เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้รอบขาเรา smooth ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของ ชุดเกียร์ 12 speed นะครับโอเคครับในส่วนถัดไปก็จะเป็นชุดจานหน้านะครับ ก็จะใช้รหัส FCR 7001 นะครับสำหรับจานหน้าใหม่ก็จะเป็นจาน Hollowtech 2 ที่stiff แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ให้การส่งกำลังที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของจานหน้าเนี่ยเขาก็เล่นเป็นแบบคือเป็นธีมของ 105 มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็แบบเน้นในโทนแบบเข้มๆดุๆหน่อยนะครับก็จะแตกต่างกับ Ultegra ที่ Ultegra ก็จะแบบดูแบบ two-tone นิดนึงนะครับ105 ก็จะดูเข้มๆหน่อยสำหรับสเปคของจานเนี่ยก็ขาจานก็จะมีตั้งแต่ 160 นะครับจนถึง 175 เลยนะครับ แล้วก็ใบจานก็จะเป็น 50 34 แล้วก็ 52 36 นะครับ แล้วก็แต่ว่า 5236 เนี่ยก็จะมาภายหลังนะครับ เป็น model year ของปี 2024 นะครับผม ก็สำหรับตีนผีนะครับก็จะใช้รหัส RD R7150 นะครับก็สำหรับการทำงานเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกับ Ultegra แล้วก็ Dura-Ace เลยนะครับก็คือการชาร์จไฟผ่านพอร์ตที่ตีนผีได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกไฟ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่ต่างๆ การเชื่อมต่อโหมดปรับแต่งต่างๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีค่า capacity ที่กว้างกว่าอีก 2 รุ่นนะครับ ก็คือการใช้งานร่วมกับเฟือง 1136 นั่นเองนะครับผม ต่อไปก็คือสับจานหน้านะครับ สับจานหน้าก็ใช้รหัส FD R7150 นะครับ ก็เช่นเดียวกันการทำงานก็จะเหมือนกับ 12 speed อีก 2 รุ่นเลยนะครับ ทั้งการปรับตั้งการทำงาน ความรวดเร็ว ส่วนค่า capacity เนี่ยของฟันก็จะอยู่ที่ 50-52 ฟันนะครับ แล้วก็จุดที่แตกต่างของตัวสับจานก็คือจะเป็นขนาดของเขานะครับ ที่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าอีก 2 รุ่นนะครับ จากภาพที่แสดงอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนเขาจะมีพื้นที่ขึ้นมานิดหน่อย ก็อาจจะเพิ่ม มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมตัวนี้ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นคาลิเปอร์เบรกนะครับคาลิเปอร์เบรกก็ใช้รหัส BR R7170 นะครับก็จะเป็นเบรกแบบ flat mount นะครับก็เบรกของ 105 ใหม่เนี่ยก็จะเหมือนกับ Ultegra เรียกได้ว่าแทบจะทุกประการเลยนะครับอาจจะต่างกันที่น้ำหนักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวน้ำหนักเดี๋ยวรอ Official อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวคาลิเปอร์ของเขาเนี่ยก็คือจากภาพที่เห็นเนี่ยก็คือเขาได้ปรับให้มันมีความกว้างขึ้น 10% ก็คือมีระยะ clearance ของตัวผ้าเบรกกับตัวใบดิสเนี่ยให้มันกว้างขึ้น เวลาเราใช้งานเบรกใบหนักๆเนี่ยเบรกเกิดความร้อนเนี่ยมันจะทำให้เบรกมันเสียดสีกับใบดิสได้นะครับผมก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของการ service ที่ทำได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบบ bleeding น้ำมันเนี่ยก็สามารถทำได้จากตัวคาลิเปอร์เลยโดยไม่ต้องถอดตัวคาลิเปอร์ออกจากเฟรมเลยนะครับก็ทำให้การ service ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคก็ในส่วนของ105 ภาพรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนถัดไปเนี่ยผมก็จะพูดในส่วนของ road ที่เป็น Product Road เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นสินค้าใหม่ก็คือเป็นชุดล้อใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นตัวนี้เลยจะเป็นชุดล้อ Full Carbon นะครับที่อยู่ในคลาสของ ชุดขับเคลื่อน 105 ก็ว่าได้นะครับก็จะเป็นล้อ Full Carbon ที่ถ่ายทอดมาจากล้อรุ่นสูงอย่าง Ultegra แล้วก็ Dura-Ace อีกทีนึงลงมาสู่ล้อในระดับใหม่นะครับล้อตัวนี้คือเขามีการพัฒนาร่วมกับล้อ Dura-Ace แล้วก็ล้อ Ultegra นะครับที่เป็นล้อ Full Carbon แบบเต็มรูปแบบแล้วให้มันจะมี performance ที่ดีในราคาที่แบบมันจับต้องได้ง่ายขึ้นมีราคาที่ดีนะครับผมทั้ง C32 ที่เป็นล้อขอบต่ำแล้วก็ C46 ที่เป็นล้อแบบขอบกลางๆเป็นแบบล้อออราวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมล้อ2รุ่นนี้เขาก็จะมี DNA ร่วมกับล้อ C36 แล้วก็ C50 ของ Ultegra แล้วก็ Dura-Ace เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับC32 นะครับก็จะเป็นซีรีส์ของ RS 710 นะครับผมล้อตัวนี้ก็คือจะเป็นล้อ Full Carbon ขอบต่ำเลยนะครับก็เน้นการใช้งานที่แบบเอาไปขึ้นเขาหรือว่าคนที่อยากจะใช้ล้อที่แบบควบคุมง่ายๆคือล้อยิ่งขอบต่ำมันก็แบบปั่นได้ง่ายเบาแรงเรานะครับผมที่ผมชอบเนี่ยก็คือการดีไซน์ของเขาเนี่ยคือมันไม่ได้แบบว่าตีโลโก้มาเป็นแบบ 105 หรือว่าแบบเป็นซีรีส์อะไรของเขาที่อันนี้คือจะเป็นแบบเรียบๆคือซึ่งไม่ว่าจะใช้กับชุดขับเคลื่อนแบบสมมติ Dura-Ace Ultegra อย่างเงี้ยก็คือสามารถใช้ล้อรุ่นนี้ได้โดยที่แบบไม่ได้รู้สึกแบบว่าแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันลงตัวกับทั้งชุดขับด้วยแล้วก็ตัวของแบรนด์รถจักรยานเองด้วยนะครับน้ำหนักเนี่ยก็ถือว่าเบาเลยทีเดียวนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 1,502 กรัมเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ได้กับชุดขับเคลื่อนทั้ง 11 แล้วก็ 12 speed ได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นขอบแบบ tubeless นะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น RS 710 C46 รุ่นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์นักปั่นบ้านเราเพราะว่านักปั่นบ้านเราชอบล้อขอบกลางๆที่แบบมีความ aerodynamic ขึ้นมาแล้วก็ให้มันแบบดูสวยกับรถด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวดีไซน์ก็เช่นเดียวกันก็คือจะเรียบๆเน้นเป็นแบบเนื้อคาร์บอนเรียบๆนะครับมีเพียงโลโก้ Shimano เล็กๆแปะไว้เท่านั้นเองนะครับผมส่วนน้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,610 กรัมจริงๆแล้วถือว่าเบาเลยทีเดียวนะครับก็คือหนักกว่าตัว Ultegra C50 นิดหน่อยเองนะครับหนักกว่า Ultegra C50 เพียง 40 กรัมเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกันโม่ก็ใช้ได้กับทั้ง ชุดขับเคลื่อน 11 แล้วก็ชุดขับเคลื่อน 12 speed นะครับ โอเค ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Bike Disc Rotor ใหม่นะครับก็จะเป็นรหัส RT CL 900 แล้วก็ RT CL 800สำหรับ CL 900 เนี่ยก็จะอยู่ในซีรีส์ของ Dura-Ace ส่วน CL 800 จะอยู่ในซีรีส์ของ Ultegra ที่ เรียกง่ายว่าเขาทำมาแบบเป็นซีรีส์ของรถโดยเฉพาะเรียบร้อยแล้วนะครับผม Bike Disc ตัวใหม่เนี่ยเขาจะพัฒนาในเรื่องของความ stiff มากขึ้นนะครับแต่คือน้ำหนักไม่ได้แบบพัฒนาให้มันเบาลงจาก MT 900 สักเท่าไหร่จริงๆเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆแทบจะเท่ากันเลยนะครับแต่ว่ามันมีความ stiff มากขึ้นนะครับผมเขาได้เปลี่ยนพวก arm shape ใหม่ให้มันมีความแข็งแรงขึ้นครับจากกราฟเนี่ยที่เห็นเป็นสีๆนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าเมื่อเวลา Bike Disc เนี่ยเขา เกิดความร้อนเนี่ยเขาจะมีการเสียรูปไปนิดนึงนะครับเวลาสมมติว่าเราออกแรงเยอะๆเนี่ยมันใบ disc มันก็จะแบบเสียแรงไปนิดนึงนะครับซึ่งจะเห็นว่าใบ disc CL 900เนี่ยที่เป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยจะมีความนิ่งมากคือเรียกง่ายว่าแบบแทบจะไม่เสียรูปเลยคือแบบ stiff มากๆนะครับส่วนสีส้มนะครับก็จะเป็นตัว MT 900หรือว่าจะเป็นตัวใบ disc XTR ที่นิยมใช้กันมากๆในปัจจุบันนี้ครับก็จะมีการเสียรูปเนี่ยลดทอนลงมานิดนึงนะครับผมส่วนเส้นสีแดงนะครับก็จะเป็นตัว RT 900ซึ่งเป็นใบ disc ของซีรีส์ DURA-ACE ในซีรีส์ของ R 9001 11 Speed นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบลดหลั่นตามลงมาแต่ว่าทั้ง2รุ่นเนี่ยทั้ง RT 900แล้วก็ MT 900ที่เห็นว่ากราฟเขาเนี่ยค่อนข้างจะต่ำกว่าเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นการเสียรูปที่แบบน้อยมากๆคือเรียกได้ว่าแบบ 0.1 มิลเท่านั้นเองครับ 0.1 มิล 0.2 มิลแต่ว่ากราฟเนี่ยมันเหมือนจะว่าดูเยอะนะแต่ว่ามันจริงแล้วมันน้อยมากๆครับแต่ว่า CL 900 ตัวใหม่ออกมานี่คือแบบ stiff มากคือแบบเรียกไงว่าเอาไปลงเขานานๆหรือว่าแบบ sprint เลยจะไม่มีการแบบว่าเสียรูปใดๆเลยนะครับผมก็ทำให้มันแบบ มีความมั่นคงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวใบ disc CL 900นะครับก็ใบ disc CL 900ก็ออกแบบมาให้มันแบบกระจายความร้อนได้ดีขึ้นทำให้การเบรกที่แบบสม่ำเสมอขึ้นแล้วก็ arm shape เขาเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ให้มันแบบแข็งแรงขึ้น stiff ขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนครับเทคโนโลยี IceTec FISA เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของระบบเบรกของ Shimano อยู่แล้วที่จะถูกใส่เข้าไปในใบ disc แทบจะทุกรุ่นเลยของใบ disc Shimano นะครับผมก็จะมีเทคโนโลยีนี้นะครับในการ ช่วยกระจายความร้อนนะครับรวมไปถึงตัว CL 900เนี่ยเขาก็จะเป็นที่เห็นเป็นสีดำๆก็คือจะเป็นตัวฟินที่เขา paint นะครับ paint สีดำเป็นแบบสีพิเศษที่จะทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายออกจากใบ disc ได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนขนาดก็จะมีระหว่าง140แล้วก็160มิลนะครับ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็น CL 800 CL 800จริงๆแล้วโครงสร้างทุกอย่างเหมือนกับตัว CL 900เลยนะครับเห็นแต่ว่าฟินเขาเนี่ยจะไม่ได้ paint ตัวสีดำที่เป็นสีพิเศษที่ Shimano เขาได้ทำขึ้นมานะครับก็จะเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสเลยนะครับผมก็การระบายความร้อนก็อาจจะถูกลดทอนลงมาจากรุ่น CL 900เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็น option เฟือง 1136 ก็คือเป็น HG 710 1136 นะครับเป็น option เฟืองสำหรับใช้งานร่วมกับชุดเกียร์ 105 Di2 โดยเฉพาะเลยนะครับก็จะเป็นเฟืองขนาดที่กว้างมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะแบบไต่เขาแบบโดยเฉพาะเลยคือแบบเลือกเฟืองนี้เลย 1136 ก็คือน่าจะไปได้หมดนะครับผมก็การเรียงของเฟืองเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว 1134 ใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือตัวเฟืองเล็กๆจนไปถึงใบที่5เนี่ยก็คือจะเรียงเหมือนกันเลยนะครับ11 12 13 14 15 ก็เรียกได้ว่าให้ความ smooth ทั้งทางเรียบก็โอเคแล้วก็เอาไปขึ้นเขาลูกไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเฟือง 1136 ใหม่นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นจานหน้า RS 520จานหน้าตัวนี้ก็จะเป็นจานหน้าแบบ non series นะครับซึ่งก็อาจจะพบได้จากรถประเภทพวกรถ compete bike ต่างๆนะครับที่อาจจะติดเป็นแบบ OEM มาหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เราจะไม่ได้เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับก็จะเป็นจานหน้าที่เอาไว้ใช้กับชุดเกียร์ 12 speed เลยโดยเฉพาะเลยนะครับผม product ในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Gravel กันบ้างนะครับก็คือจะเป็น Shimano GRX นะครับก็สำหรับ GRX เนี่ยในปีนี้เขาก็ได้ออกสินค้าใหม่มานะณตอนนี้ครับ Gravel เนี่ยก็เป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เส้นทางของ gravel ที่จะต้องเจอกับเส้นทางที่แบบหลากหลายประเภทมากๆ แทบจะใกล้ๆกับ cross country เลยก็ว่าได้นะครับนำไปสู่การใช้ยางที่ใหญ่ขึ้นบางคนเอาล้อเสือหมอบไปใส่ยาง gravel มันก็ดูแบบมันดูแล้วมันแบบไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะไม่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงพวกระยะห่างของเฟรมที่มากขึ้นนะครับนำไปสู่การทำล้อ GRX Full Carbon ขึ้นมาครับก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับ RX 870 Tubeless เป็นล้อ GRX รุ่นที่แบบรุ่นดีที่สุดของเราละแล้วก็เป็นล้อ Full Carbon เลยนะครับสำหรับ GRX เนี่ยล้อใหม่ของเขาเนี่ยคือเขาได้ทำออกมาเพื่อที่จะรองรับกับการใช้งาน gravel ได้หนักหน่วงขึ้น ไปได้เร็วขึ้นทำให้คุณแบบปั่นได้สนุกขึ้นนะครับผม ยาง gravel ที่มันแบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องการขอบล้อที่มันกว้างขึ้นนะครับล้อ GRX Full Carbon ตัวนี้มีขอบในกว้างถึง 25 มิลเลยนะครับก็สามารถใช้กับยางขนาด 50C ได้เลยนะครับผมแล้วก็น้ำหนักของล้อตัวนี้คือผมชอบมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นน้ำหนักที่เบามากอยู่ที่ 1,458 กรัมเท่านั้นเองนะครับเรียกง่ายว่ามันเบากว่าล้อ Ultegra C36 ซะอีกนะครับผมตัวนี้มันก็รองรับชุดเกียร์ทั้ง 11 speed แล้วก็ 12 speed เช่นเดียวกันนะครับผมล้อ GRX 12 speed ตัวนี้ก็จะทำให้การตอบสนองการปั่น gravel ได้ดีขึ้นได้หนักหน่วงขึ้น แล้วก็ทำให้การปั่นของคุณเนี่ยสนุกยิ่งขึ้นนะครับผมก็ในส่วนของการนำเสนอสินค้าใหม่ของผมนะครับ ทั้งตัว Acela ตัว Tourney 105 Di2 หรือว่าจะเป็น product อื่นๆ เพิ่มเติม เช่นพวกชุดล้อหรือว่าใบ disc หรือว่าจะเป็นล้อ GRX เนี่ยของผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนถัดไปเนี่ยผมก็จะให้ทีม HAHHONG นะครับมาแชร์ในส่วนที่เราได้ทำนะครับ ทั้งในส่วนของร้านค้าที่เป็น Shimano Service Center Shimano Point นะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับที่เราได้ตั้งใจทำเพื่อช่วยร้านค้าในการขายสินค้านะครับรวมไปถึงการจัด training ต่างๆ แล้วก็การสั่งซื้อของแบบ B2B นะครับที่จะให้ลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะช่วยให้ร้านค้าเนี่ยได้ขายของได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ เดี๋ยวจะให้น้องๆมาพูดในแต่ละหัวข้อนะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการออเดอร์สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถออเดอร์ได้ที่ลิงก์ที่ทีมงานเราได้แปะเอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับหรือว่าจะออเดอร์ผ่านเซลล์ที่ดูแลพี่ๆในแต่ละร้านนะครับผมก็ในส่วนของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ